5 บาทอะซื้อง่ายขายคล่องมากๆเลยค่ะ คือมันใหญ่เกิน5 บาทมากอะ ไว้เช้าได้ด้วยนะคะ ตลาดนี้เขามีทุกวันอาทิตย์นะคะ บ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่ตลาดท่าเรือบางทรายค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดวันอาทิตย์ค่ะ ที่เขาเปิดตอนเย็นๆนะคะ โอ้โห มีของกินเยอะมากๆเลย แล้วก็ลูกค้านี่เดินเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ โมจะพามาดูร้านขนมจีบไส้ทะลักค่ะ เป็นแบบต้มนะคะ 5 บาทเองค่ะทุกคนโมเห็นยังตะลึงว่าอุ้ยทำไมมันใหญ่อย่างนี้แค่ 5 บาทเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนั่นคือร้านขนมจีบต้มไส้ทะลักค่ะ ทุกคนเขามีหลากหลายเลยนะคะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือจะเป็นพิเศษค่ะ หมูกุ้ง 10 บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูปลาหมึกนะคะ หมูเห็ดเข็มทองเขามีป้ายเรียบร้อยเลยนะคะ หมูแฮมค่ะ <laughs> อันนี้เป็นหมูสาหร่ายค่ะ อันนี้เป็นหมูล้วนค่ะ อันนี้เป็น ปูอัด หมูปูอัดนะคะ แล้วก็เป็นหมูข้าวโพดค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเทียมเจียวของเขานะคะ อันนี้เป็นน้ำซอสของทางร้านค่ะ ต้มประมาณกี่นาทีจ๊ะ
ประมาณ5 นาทีค่ะ
อ๋อ 5 นาทีกว่าๆนะคะ โอเค
ต้อง ใช้ดูเอาบางอย่างมันใหญ่
อ๋อ บางอย่างใช้ดูเอานะคะ โอ้นี่ลอยหมดแล้ว อันนี้สุกแล้ว นี่ค่ะ
กินมาอีกแล้วจ้า
ขนมจีบครับ
ขายดีมากๆเลยทุกคน
ขนมจีบต้ม 5 บาท
สองถุงใช่ไหมคะ อันนี้ก็แยก
5 บาทอะซื้อง่ายขายคล่องมากๆเลยค่ะ
ก็ขายเลย
คือมันใหญ่เกิน5 บาทมากอะ
เอาไว้เช้าได้ค่ะ
ไว้เช้าได้ด้วยนะคะ
แช่ตู้เย็นไว้นะคะ
ตลาดนี้เขามีทุกวันอาทิตย์นะคะ บ่าย 3 ถึง 4 ทุ่มค่ะ
เลือกไหมคะ เลือกไหม แยกน้ำจิ้มนะ
ราดเลย
ราดเลยนะ
น้ำจิ้มราดเลยนะคะ ทางด้านโน้น มีใส่โรยกระเทียมด้วยหูแม่ค้ามือหนักอ่ะ โรยกระเทียมเยอะมากอ่ะ นี่ค่ะ ลูกค้ารุมเลย
ราดหรือแยกคะ35นะจ๊ะราดหรือแยกจ๊ะ
ใส่น้ำจิ้มเลย แล้วก็โรยกระเทียมเลยค่ะ โหถุงใหญ่มากอ่ะ น่าจะเป็น8 คูณ 12หรือยังไงเนี่ยคะ7 คูณ 11นะคะ โหถุงใหญ่มาก อันนี้5 บาทนี่ดูทุกคน เบอร์เลอร์เลยนะคะ แล้วเขาก็จะทำการใส่น้ำจิ้มค่ะ นี่ แล้วก็ไม่พอนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ นี่20 บาทนี้อิ่มได้เลยนะ นี่ค่ะ
อันนี้ราดหรือแยกคะ น้ำจิ้มราดหรือแยกคะ ราดหรือแยก
เอาราดไปเลยเอาราดไปเลย
25 บาท ได้เลยคะ
เอาต้นหอมกล่องหนึ่ง
โอ้ลูกค้ามาเพียบเลยทุกคน
ครับขอบคุณครับ
ราดหรือแยกจ้า ต้นหอมนะคะ
ซื้อง่ายขายคล่องมาก โอ้โห ดูให้น้ำจิ้มดิทุกคน ไม่น้อยเลยนะคะ
เอาอะไร ลองท้องด้วย
หมูปูอัดค่ะมาร้อนๆเลย
อันไหนดีคะ ขอบคุณนะคะ ขนมจีบ
อ๋อ
แยก ขนมครกค่ะ
พูดมั่ง เอาใหญ่เลย
อ๋อ
น้ำจิ้มราดหรือแยกจ๊ะ ขนมครกค่ะก่อนแยกนะ
แยกน้ำจิ้มก็ได้หรือว่าจะราดน้ำจิ้มก็ได้นะคะ ซื้อง่ายขายคล่องมาก นะคะ อันนี้ราดไปเลยค่ะ แม่ค้ามีขายส่งไหมจ๊ะ ไม่มีนะคะโอเคไม่มีขายส่ง เดี๋ยวเราเลือกบ้างดีกว่า ขอเลือกบ้างโมเลือกบ้างนะคะ เอาหมูล้วนเอาอย่างละชิ้นละกัน ชิมนะคะหมูปูอัดผสม หมูข้าวโพด นะคะแล้วก็หมูผสมสาหร่าย แล้วก็หมูผสมแฮม นี่ทุกอย่างรวมกันเลยหมูผสมเห็ดเข็มทอง แล้วก็นี้เป็นหมูผสมปลาหมึกค่ะนี่แล้วก็เอาหมูกุ้งอันนึงค่ะลองชิมรสชาตินะคะ นี่มาใหม่มาใหม่ ว้าวนี่เห็นปะ จะให้แม่ค้าเลยจ้ะ แม่ค้าจ๋าใส่น้ำจิ้มเลยค่ะ ไว้อย่างนี้นะ กระเทียมจ้า ทั้งหมดเท่าไหร่จ้า45 บาทนะคะทุกคนนี่ เราชิมกันหน้าร้านเลยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะนี่ ไส้อะไรยังไม่รู้ค่ะ แป้งบางมากอ่ะ น้ำจิ้มหวานเค็มหอมอร่อย ไส้เพียบเลยค่ะ น้ำจิ้มเด็ดมาก กินเพลินๆอร่อย ต่อไปกินหมูกุ้งค่ะ อร่อย หมูกุ้งทะลักเลยกุ้งทะลักเลย ร้านนี้เขาเด็ดที่น้ำจิ้มเลยนะ เขามีหลายไส้มาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่องก็มาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe